ค่ะและช่วงนี้นะคะเราก็มาอยู่ในช่วงของ Business Talk นะคะ วันนี้เรามีอีกหนึ่งอุตสาหกรรมนะคะ ที่จะมาพูดคุยกัน แล้วเราจะมาดูสิคะว่าเขาได้ใช้ Mice Talk นั้นนะคะ ไปขับเคลื่อนในการทำการตลาดได้อย่างไรนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณเอกชัยเจริญพัฒนามงคลนะคะ มาพูดกันในรายการนี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณเอกชัย ค่ะเป็นไงคะ หนุ่มน้อยแล้วก็หนุ่มไฟแรงซะด้วยนะคะ ดูแล้วเนี่ยยังอายุไม่เท่าไหร่เลยใช่ไหมคะเนี่ย
ครับผมขออนุญาตไม่บอกเนาะ
อ๋อไม่ค่ะ เดี๋ยวไปซื้ออะไรไม่ได้
ครับผม
ค่ะวันนี้จากคุณเอกชัยนะคะ จากบริษัท ไอ-แอ๊ป ครีเอชั่น จำกัดนะคะ ก็จะมาพูดคุยกันว่าธุรกิจของคุณเอกชัยนั้นทำเกี่ยวกับอะไรนะคะ แล้วก็ได้ใช้ไม้ไปขับเคลื่อนทำธุรกิจอย่างไรนะคะ เราเริ่มคำถามแรกกันเลยดีไหมคะ
ครับผม
ค่ะ ก็อยากจะทราบว่าทาง ไอ-แอ๊ป นะคะทำธุรกิจด้านเกี่ยวกับอะไร
ครับผมผมขอเกริ่นก่อนนะครับผม
อืม
เอ่อนะครับในใน เขาเรียกว่า ตอนที่ผมเนี่ย
ค่ะ
ศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยใช่ไหมครับ
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยได้มีโอกาสได้ใช้เครื่องปาล์มนะครับผมหรือเขาเรียกว่า Personal Digital Assistant นะครับผมก็คือเอ่อในลักษณะที่ว่า
อืม ค่ะ
เป็นการเป็น organizer ชนิดหนึ่งใช่ไหมครับที่ช่วยให้เราบริหารจัดการนะครับเวลาเราได้ดีขึ้นนะครับผมณวันนั้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยไอไออุปกรณ์ชนิดนี้เนี่ยมันถึงมีโปรแกรมข้างในเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็สงเริ่มสงสัยจากวันนั้นใช่ไหมครับแล้วก็วันหนึ่งเราก็รู้ว่าโอ้โหทำไมเขาใจดีจังเลยให้เราใช้ฟรีหมดเลยโอ้โหแอปนี้เต็มไปหมดเลยปรากฏว่าไม่ใช่มันเป็นของแคร็กนะครับผมแล้วก็รู้ว่าอ๋อมันมีอีกอาชีพหนึ่งในโลกก็คือว่าเป็น
อืม ค่ะ ค่ะ ฟรีอืมค่ะ อืม ค่ะ
developer หรือว่าทำ
อืม
แอปพลิเคชันสำหรับอุปกรณ์ชนิดนี้
ค่ะ
นะครับพอหลังจากหลังจากนั้นปุ๊บประมาณมหาวิทยาลัยปีสองนะครับก็ได้จบการศึกษาเมื่ออีกสองปีถัดมาใช่ไหมครับจบในสาขานะครับ
อืม ค่ะ
เป็น บี บี เอ นะครับ สาขาคือ Business Information System นะครับหรือว่าคอมพิวเตอร์นะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้มีโอกาสนะครับไปร่วมงานนะครับกับ โรงงานการเมนต์นะครับไม่ค่อยจะเกี่ยวกับ
อืม
ไอทีเท่าไหร่
ค่ะใช่ค่ะคนละเรื่อง
<laughs> ครับผมแต่เราก็ไปดูแลด้านไอทีนะครับทำได้อยู่มาสักเกือบขวบปีนะครับก็กลายเป็นว่าเขาให้เราไปเป็น
อืม ค่ะ
เป็น assistant ของ จี เอ็ม ของโรงงานแทน
โอ้ค่ะ
ครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่เป็นการพัฒนาที่ก้าวกระโดดพอสมควร
อืม
หลังจากนั้นใช่ไหมครับก็ได้เริ่มเข้าไปทำงานในโรงงานเส้นหมี่นะครับซึ่งก็ไม่ค่อยจะเกี่ยวเนาะกับ
อืม ค่ะ
ไอทีแต่ก็เริ่มจากการทำไอทีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็กลายไปเป็นไปเป็น
อืมค่ะ
assistant ของ president นะครับของทางโรงงานนะครับ
อืม
แล้วก็คราวนี้เราก็ทำมาได้สักงานสักปีหนึ่งได้แล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะ สิ่งสิ่งนี้ที่เราทำอยู่เนี่ยใช่สิ่งที่เรารักหรือเปล่าสิ่งที่เราชอบหรือเปล่า
อืม ค่ะ
เราก็เลยเริ่มคิดว่าเออเนาะ เราน่าจะหาที่เราชอบทำดีไหมนะครับก็เลยหยุดทำตรงนั้นนะครับก็มาเริ่มทำ
อืม ซอฟต์แวร์
ซอฟต์แวร์นะครับผม
อืมค่ะนี่คือที่มา
ใช่ครับ
ของการเกิด i-App
ใช่ครับ
แล้วตรง i-App ตรงนี้นี่ตอนเราเริ่มต้นเลยเนี่ยเรามีการทำประชาสัมพันธ์อย่างไรคะใช้สื่อไหนบ้างที่ทำ
ครับผม ตัว App Creation เองนะครับ
ค่ะ
กำเนิดขึ้นมาเนี่ยนะครับผมด้วย สอง จุดประสงค์หลักนะครับ
ค่ะ
เพื่อตอบโจทย์ consumer โดยตรง หนึ่ง โจทย์ใช่ไหมครับกับตอบตอบโจทย์ของ business
ค่ะ
โดยตรงเหมือนกันอีกหนึ่งชนิดนะครับผมผมขอเริ่มจาก objective แรกก่อนนะครับจุดประสงค์แรกก่อนนะครับก็คือตอบโจทย์ consumer โดยตรงนะครับ แอปพลิเคชันเริ่มต้นจากตรงนี้
อืม
หมายความว่าอะไรหมายความว่า เราทำแอปพลิเคชันบน iPhone นะครับเราเลือกแพลตฟอร์มว่าเป็น
ค่ะ
iPhone นะครับ ปุ๊บเนี่ยเราก็ขายกับ consumer โดยตรงก่อน
อืม
โดยการส่งแอปพลิเคชันของทางบริษัทเองเนี่ยขึ้นไปสู่บน Apple Store
อืม
ทำให้ user ทั่วโลกนะครับสามารถนะครับที่จะ Download แอปพลิเคชันโดยตรงจากมือถือนะครับผมแล้วก็ตรงณตรงนั้นก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของแอปพลิเคชันนะครับ
อืมค่ะ
พอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยประมาณสักปีหนึ่งนะครับ เราเองก็คิดว่าโอเคถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะเริ่ม ทำที่จุดประสงค์ที่สองที่ผมบอกว่าคือตอบโจทย์ business to business ใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
เราต้องการจะ deliver นะครับแบรนด์ของ client นะครับส่งไปสู่ทั่วโลกนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ถามว่าเออตรงนี้เนี่ยมีแรงบันดาลใจยังไงนะครับก็คือเรามองว่าคนไทยหรือบริษัทไทยที่มีศักยภาพมีค่อนข้างมาก
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่
แต่ว่าเอ่อ tool ที่จะใช้เข้าถึงคนทั่วโลกเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่ราคาแพง
ค่ะ
นะครับผม และคราวนี้เนี่ย mobile application เนี่ย
อืม
เป็น tool หนึ่งที่สามารถนะครับ deliver brand
ค่ะ
ได้สู่ทั่วโลกโดยไม่แพงอย่างมีเดียชนิดอื่น
อืม
อ่าใช่ไหมครับแล้วก็เริ่มตรงนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ครับผมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมอืม
ค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้ที่ plan ที่จะไปเป็น บี ทู บี เนี่ยเราเริ่มจากอะไรก่อนเลยคะที่คิดว่าเป็น Market Tool ตัวแรกของเราเลยที่เราจะเอาไปสู่สายตาของคนอื่นเขา
อ่า ครับผมสำหรับผมเองเนี่ยคือผมเริ่มต้นจากการสร้างเครือข่ายก่อนโดยการเข้างาน seminar ตางๆนะครับผม
อืม่ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อาจจะได้เริ่มรู้จัก บุคลากรที่มีคุณภาพของประเทศเรานะครับที่มีชื่อเสียงในประเทศเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับก็ได้เริ่มรู้จักกับ
ค่ะ อืม ค่ะ
งาน exhibition บ้างใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
ณจากตอนนั้นนะครับผมจะเป็นอย่างนี้ครับ
ค่ะ ก็แสดงว่าเกิดขึ้นมาจากการเป็น exhibition เลยใช่ไหมคะตรงนั้นก็ออกแบบทีนี้
ใช่ครับถูกต้องครับ
ถามจริงๆว่าพอเรารู้ไหมคะว่า exhibition ตรงนี้เนี่ยมันคือส่วนหนึ่งของ Mice เพราะว่ารายการ Mice biz ของเราเนี่ยเรากำลังจะพูดถึงตรงนี้ก่อนหน้านี้ทราบไหมคะ?